สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ Toyota Yaris นะครับ เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทาง Toyota ก็ได้ทำการปรับปรุงโฉมใหม่ให้กับ Toyota Yaris นะครับด้วยการแต่งหน้าทาปากพร้อมกับเพิ่มออปชันต่างๆ เพื่อให้มีความลงตัวและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยในรุ่น Hatchback 5 ประตูเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับ 6 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ถูกแบ่งแยกออกเป็น 4 รุ่นย่อยที่เป็นรุ่นมาตรฐาน แล้วก็ 2 รุ่นย่อยที่เป็นรุ่นชุดตกแต่ง 4 รุ่นย่อยที่เป็นมาตรฐานคืออะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันที่หน้าจอเลยนะครับในรุ่น Entry นะครับราคา 549,000 บาท รุ่นสปอร์ตราคา 69,000 บาท รุ่นสปอร์ตพรีเมียมราคา 679,000 บาท และรุ่นสปอร์ตพรีเมียม two-tone ราคา 684,000 บาท จะแพงกว่าในรุ่นสปอร์ตพรีเมียมธรรมดา 5,000 บาท เพราะว่าเขาได้ทำหลังคาให้เป็นสีดำนะครับ และอีก 2 รุ่นย่อยที่ผมได้กล่าวถึงนะครับ นั่นก็คือรุ่นสปอร์ต X Two Tone นะครับ ราคา 614,000 บาทนะครับ จะได้เป็นหลังคาสีดำ จะแพงกว่าในรุ่นสปอร์ตธรรมดา และก็ในรุ่นสปอร์ตพรีเมียม X นะครับ ราคา 684,000 บาท และหลายท่านอาจสงสัยว่าแล้วรุ่นที่ลงท้ายด้วย X เนี่ยแตกต่างกับรุ่นที่ไม่ลงท้ายด้วย X ยังไงนะฮะ ในรุ่นที่ลงท้ายด้วย X เนี่ยก็จะได้เป็นภายในที่เป็นโทนสีดำแดงนะครับ ก็เขาเรียกภายในแบบนี้ว่าภายในสี Terra Rossa นะครับ แล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับตัวสีแดงด้วยนะครับ ภายในเนี่ยก็จะคนละแบบกัน และการปรับปรุงโฉมในครั้งนี้นะครับเขาก็ยังได้เปิดตัวชุดแพ็กเกจชุดแต่งของเขาเนี่ยก็คือรุ่น X Urban นะครับ ซึ่งชุดแต่งนี้เนี่ยก็ราคา 44,600 บาทนะครับ ชุดแต่งที่ว่านี้จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ได้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว แล้วก็ได้โช้คที่สูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอยู่ที่ 30มิลลิเมตรหรือว่าประมาณ 3 เซนนั่นเองสำหรับในคลิปนี้ครับผมก็ได้นำรุ่นท็อปสุดนะครับก็คือรุ่น Sport Premium X Two Tone ที่ใส่ชุดแต่ง X Urban มาให้แล้วเนี่ยมารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับโดยรุ่นนี้เมื่อใส่ชุดแต่งแล้วเนี่ยก็จะราคา 728,600 บาทนะครับความน่าสนใจของรุ่นนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับสำหรับไฟหน้านะครับก็จะได้เป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับแต่ว่าตัวหลอดไฟของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดแบบ LED นะครับมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะฮะและไฟของเขาเนี่ยมีระบบ Follow Me Home นะฮะแล้วก็ยังเปิดปิดตามแสงไฟภายนอกด้วยนะครับในส่วนของด้านบนของกระจกหน้านะครับเราจะเห็นได้ว่าเขามีกล้องให้นะฮะซึ่งกล้องตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ด้วยนะครับก็คือเขาจะทำการจับเส้นเลนถนนครับหากเราขับออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยจะทำการส่งเสียงเตือนเพื่อให้เรารู้ตัว และยังมีเรดาร์นะฮะที่อยู่บริเวณโลโก้นะฮะข้างหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์เรดาร์นะฮะในการตรวจจับระยะห่างระหว่างรถเรากับคันหน้านะครับก็คืออยู่ในระบบความปลอดภัยก่อนการชนนั่นเองนะฮะสามารถตั้งได้ 3 ระดับจากปุ่มที่อยู่ภายในรถ ตัวกระจังของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะฮะหากในตัวก่อนๆเนี่ยกระจังตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่เขาเปลี่ยนเป็นสีดำเงาแล้ว ซึ่งก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับมีเส้นโครเมียมตรงนี้นะฮะที่ลากยาวต่อมาจากชุดไฟหน้า ด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังแบบรังผึ้งนะครับด้านล่างจะแตกต่างกับในรุ่น ATIV 4 ประตูนะกระจังจะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดของความแตกต่างในรุ่นปรับปรุงโฉมใหม่นี้เนี่ยก็คือชุดเบ้าไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีหลอดไฟตัดหมอกเนี่ยที่เป็นหลอดแบบ LED และในรุ่นนี้นะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าเขามาพร้อมกับชุดแพ็กเกจตกแต่งนั่นก็คือมีสเกิร์ตด้วยนะฮะซึ่งสเกิร์ตตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับอันนี้ก็ดูสวยงามลงตัวเหมือนกันนะครับสำหรับชุดแต่งแบบนี้เรามาต่อกันที่ด้านข้างครับด้านข้างในรุ่นนี้หากเรามองภาพกว้างๆนะฮะเราจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยเขาอยู่สูงมากกว่าในรุ่นปกติประมาณ 30 มิลลิเมตรหรือว่า3เซนติเมตรนั่นเองนะฮะเขาได้ทำการเปลี่ยนโช้คให้ใหม่ด้วยนะครับในชุดแพ็กเกจนี้นะฮะแล้วก็ยังเปลี่ยนทั้งตัวแกนโช้คแล้วก็ตัวสปริงนะครับให้มีความสูงมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กของเขาเนี่ยจะได้เป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับหากเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะได้เป็นล้อขนาด 15 นิ้วล้อ 16 นิ้วของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้อสีดำครับปัดหน้าด้วยสีเงินแล้วก็สีเงินของเขาเนี่ยจะออกแบบเป็นเงินรมดำหน่อยส่วนยางก็จะรัดด้วยยาง 195 50 R16 นะครับซีรีส์ของยางเนี่ยก็คือจะเป็นยางแบบบางๆหน่อยตามสไตล์แบบเหมือนพวกรถซิ่งนะฮะยางของเขาเนี่ยจะไม่ได้หนามากนะครับใช้เป็นยางของ Falken นะครับผมอันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดของความแตกต่างนะฮะมีเฉพาะในรุ่นแพ็กเกจ X-URBAN นี้นะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำเงาครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้กล้องมุมมอง 360 องศาเหมือนใน Yaris Play นะมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีปุ่มสีดำๆตรงนี้นะฮะเวลากุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยเราสามารถกดปุ่มสีดำตรงนี้แล้วเปิดประตูเข้าไปนั่งภายในรถได้เลยและที่ด้านล่างนะครับเขาก็จะมีเป็นสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะฮะซึ่งสเกิร์ตตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในแพ็กเกจ X-URBAN นั่นเองนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตแบบนี้นะฮะสีดำแล้วก็บริเวณประตูเนี่ยก็จะมีเป็นสีดำแบบนี้ด้วยก็ลากยาวไปจนถึงพวกคิ้วซุ้มล้อเลยนะฮะสังเกตได้ว่าในรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้เป็นสีตัวรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำของชุดชายล่างนะครับและหลังคาก็จะได้เป็นหลังคาสีดำนะครับหากเป็นตัวถังที่เป็นสีแดงหรือว่าสีขาวเนี่ยจะตัดกันอย่างลงตัวเลยนะฮะก็จะดูสวยงามมากๆนะครับส่วนในรุ่นที่เป็นตัวถังสีเทาแบบนี้เนี่ยก็จะดูออกแนวแบบดุดันเข้มขรึมหน่อยนะครับเรามาต่อกันที่ด้านท้ายครับ ด้านท้ายในรุ่นนี้นะครับเขาก็ได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะจะแตกต่างกับในรุ่นสปอร์ตถ้าในรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะได้เป็นเสาอากาศที่เป็นแบบเสาที่เป็นแท่งอันนี้ได้เสาอากาศครีบฉลามนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ครับแต่ว่ายังมีหลอดบางหลอดเนี่ยที่ยังใช้เป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนอยู่นะฮะนั่นก็คือพวกหลอดไฟเลี้ยวนั่นเองมีสัญลักษณ์ X-URBAN ให้นะครับอยู่ด้านหลังนะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์สีดำๆนะฮะเมื่อมองกับตัวรถสีเทาเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันไม่ได้ดูตัดนะแต่ถ้ามันไปอยู่ในตัวถังรถที่เป็นสีขาวหรือสีแดงเนี่ยมันจะดูแบบเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับมีคาดหลังสีดำเงานะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับแล้วก็มีกล้องถอยนะฮะที่อยู่ด้านหลังถัดลงมาด้านล่างสุดครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะก็คือสีดำแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆนะครับโดยรวมของชุดแต่งนี้เนี่ยเมื่อเรามองแล้วเนี่ยก็ดูสวยงามลงตัวเหมือนกันนะแล้วก็ได้ความแตกต่างด้วยเพิ่มเงินอีก 14,600 บาทนะครับได้ชุดแต่งแบบนี้ไป ผมว่ามันก็ดูสวยงามลงตัวดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูในรถกันบ้างครับว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง เมื่อเปิดฝาท้ายไปแล้วนะครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะฮะซึ่งพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับยาริสรุ่นทั่วๆไปเลยนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างนะแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับเขาไม่ได้ให้มาเป็นยางอะไหล่นะแต่ว่าให้เป็นชุดป่ายางเติมลมมาแทนก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านท้ายเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าจะมีอะไรแตกต่างบ้าง สำหรับภายในนะครับเราจะเห็นถึงความแตกต่างเลยในรุ่นที่ลงท้ายด้วย X ก็จะได้เป็นภายในแบบนี้นะฮะก็คือจะเป็นเบาะสีแดงตัดกับตัวสีดำนะครับในรุ่น X นะครับตัวด้ายเย็บที่เขาเล่นลวดลายแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปตัว X นะฮะนี่เป็นรูปตัว X แล้วก็ตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยยังสามารถพับได้เหมือนกับในรุ่นยาริสทั่วๆไปนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถพับได้เรียบนะอาจจะเป็นการพับแบบ 60-40 นะครับแล้วก็ไม่มีที่วางแขนเหมือนเดิมนะครับเมื่อเรานั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกับยาริสทั่วๆไปนะฮะเพียงแต่ว่าโทนสีภายในของเบาะเนี่ยเปลี่ยนแปลงดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับมีพื้นที่ legroom พอสมควรนะครับแล้วก็พื้นที่ headroom เนี่ยผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับก็ยังสามารถนั่งได้แบบสบายอยู่ และก็ทางด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีช่องเสียบ USB ให้อยู่ 2 จุดนะครับซึ่ง USB ตรงนี้เนี่ยจะเป็น USB ที่เป็นแบบหัว Type A แล้วก็แผงข้างประตูก็เป็นวัสดุแบบ Soft Touch นะครับแล้วก็เล่นลวดลายที่เป็นสีดำ piano black นะครับสำหรับมือเปิดประตูนะครับก็เป็นสีโครเมียมรมดำนะครับโดยรวมของด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับในรุ่นยาริสทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะตอนหน้ากันบ้างครับว่ามีอะไรเด่นบ้าง สำหรับเบาะคู่หน้านะครับก็เป็นแบบเบาะปรับ manual มือนะครับไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าแต่อย่างใดนะฮะส่วนตัวโครงเบาะของเขาเนี่ยก็เหมือนกับยาริสทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่าสวยงามกว่าเพราะว่าเขาเล่นลวดลายที่เป็นรูปตัว X แบบนี้นะครับเดินด้ายเย็บแล้วก็ใช้สี two-tone เหมือนกับตัวเบาะด้านหลังเลย ในรุ่นนี้ก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับมีที่วางแขนตรงกลางนะครับที่วางแขนตรงกลางตรงนี้เนี่ยหากผมใช้งานนะผมว่าผมใช้งานได้ครับเพราะว่าเวลาผมขับรถเนี่ยผมจะถอยเบาะประมาณนี้แล้วก็ข้อศอกผมจะวางได้พอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนตัวเล็กๆแขนสั้นขาสั้นก็จะต้องขยับเบาะมาประมาณนี้ถูกไหมทีเนี้ยมันจะวางไม่ได้แล้วตรงนี้แหละนะครับถือเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่บางคนเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ถึงแม้ว่าเขาจะมีให้แต่ถ้ามันใช้งานไม่ได้เนี่ยผมว่าบางทีมันก็ไม่มีประโยชน์นะจริงๆเขาน่าจะทำตัววางแขนเนี่ยให้อยู่ประมาณนี้ผมว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีกว่านี้นะครับเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับช่องใส่ของนะครับไม่ใหญ่มากก็สามารถใส่ขวดน้ำเล็กๆได้อยู่มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ตรงนี้ 1 จุดในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบสีพิเศษนะฮะก็คือสีเดียวกับตัวเบาะเลยก็คือสีดำสลับกับตัวสีแดงนะครับในรุ่น Minor Change นี้เนี่ยนะฮะที่เขาปรับปรุงโฉมใหม่ทุกๆรุ่นย่อยของเขาเนี่ยจะได้ตัวหนังพวงมาลัยที่สัมผัสที่ดีขึ้นแต่ถ้าเป็นในรุ่นที่ลงท้ายด้วย X ก็จะได้เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับก็จับแล้วรู้สึกว่าจับถนัดกระชับมือแล้วก็ดูหรูหรานะฮะการเดินด้ายเย็บของเขาเนี่ยเดินด้ายเย็บสวยงามนะครับมีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางนะครับก็สำหรับปรับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ยังสามารถสั่งโทรออกได้ด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสำหรับการเปลี่ยนโหมดนะฮะโหมดก็คือโหมดสำหรับตัววิทยุเนี่ยฮะให้เปลี่ยนเป็นโหมด USB เปลี่ยนเป็นโหมดคลื่นวิทยุต่างๆ สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มที่ทางด้านขวาเนี่ยก็สำหรับควบคุมจอเรือนไมล์ขนาด 4.2 นิ้วนะฮะ ซึ่งจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบจอเข็มธรรมดานะครับ แต่ว่าที่สวยงามของเขาเนี่ยก็คือจะมีเป็นจอแสดงผลบริเวณมุมขวาล่างนะฮะ ซึ่งจอตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูค่าต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถได้เลย แล้วก็จอของเขาเนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับ เวลาเราจะดูทริป A ทริป B เราสามารถดูได้ที่จอตรงนี้นะครับ หรือว่าดูว่าตอนนี้รถเรากำลังอยู่ในโหมดระบบความปลอดภัยอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถดูได้ที่จอตรงนี้เหมือนกัน ก้าน 2 ก้านนะฮะทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นก้านสำหรับควบคุมที่ปัดน้ำฝนนะครับมีระบบออโต้ด้วยเราสามารถตั้งได้นะครับส่วนไฟหน้าของเราเนี่ยก็สามารถเปิดปิดแบบออโต้ได้นะฮะอันนี้ก็ดูหรูหราเหมือนกัน ส่วนแผงข้างประตูนะครับก็เป็นวัสดุที่เป็นสัมผัสนุ่มนะครับ soft touch นะครับแล้วก็มีสีดำ piano black ตรงนี้นะฮะมีปุ่มสำหรับปรับกระจกขึ้นลง แต่ว่าเป็นออโต้ฝั่งเดียวนะคือฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มีปุ่มสำหรับพับกระจก ส่วนจอเครื่องเล่นตรงกลางครับเป็นจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับตัวจอของเขาเนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับเมื่อเราเสียบโทรศัพท์ที่เป็นระบบ iOS เนี่ยเราก็สามารถดึงแผนที่ของเราเนี่ยขึ้นที่หน้าจอได้เลย สามารถควบคุมผ่านที่ตัวหน้าจอได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายนะครับแต่ที่ผมขอติอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับจอของ Toyota เนี่ยก็คือเวลาเราจะเชื่อมต่อ คือเขาจะมีช่องเสียบ USB ที่อยู่ด้านบน พอเวลาเราเสียบสายไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นสายมันพาดมาแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันรกสายตา ถ้าสมมุติว่าเขาเปลี่ยนตัวเสียบให้มันอยู่บริเวณด้านล่าง ผมว่ามันจะดูสวยงามมากกว่านี้นะระบบแอร์ของเขาเนี่ยก็เป็นระบบแอร์แบบออโต้ครับแต่ว่าเป็นแบบโซนเดียวนะเวลาเราจะเปิดพัดลมเนี่ยเราก็ปรับได้ที่ปุ่มทางฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็สำหรับปรับอุณหภูมินะครับนี่ปรับตรงนี้นะฮะมีปุ่มต่างๆนะฮะก็ซึ่งตรงปุ่มเนี่ยก็ดูสวยงามนะเขาใช้เป็นปุ่มที่เป็นสีเงินโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวหน้ากากของแอร์เนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับผมแล้วก็ขอบข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมรมดำนะครับลวดลายผมว่าสวยงามมากนะสีแบบนี้แล้วเวลาจับเนี่ยคือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะฮะบริเวณด้านข้างนะครับและสีตรงนี้เนี่ยเขายังเล่นลวดลายแบบนี้ทั้งคันเลยนะตรงนี้ก็เป็นสีเดียวกันนะฮะสีเทาๆเข้มๆนะครับตรงพวงมาลัยด้านล่างด้วยก็เป็นสีนี้เหมือนกันนะครับผมว่าภายในที่เป็นสีนี้สำหรับผมผมชอบนะครับแต่เพียงแต่ว่ายาริสในรุ่นนี้เนี่ยเขายังคงใช้เป็นแบบของเดิมอยู่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากนะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ 2 ช่องด้านหน้านะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่ขวดน้ำสูงๆได้นะเพราะว่าเขามีพื้นที่เหลือเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับตรงนี้เกียร์ก็เป็นแบบขั้นบันไดนะครับมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P นะครับแล้วก็เวลาเราจะเล่นเกียร์บวกลบเนี่ยจะไม่มี paddle shift แล้วก็ต้องมาเล่นที่ตรงนี้นะฮะและที่ผมชอบนะครับก็คือกระจกที่มองไปด้านหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับรถราคา 6-7 แสนให้มาแล้วนะฮะในขณะที่กระบะ Toyota Hilux Revo GR Sport คันละ1.3 ล้านของเขายังไม่ได้กระจกตัดแสงออโต้เลยนะอันนี้ผมชอบนะแล้วก็ที่บังแดดของเขาเนี่ยมีกระจกด้วยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะวัสดุที่ใช้เนี่ยดูผมว่าดูแบบดูไม่ก้องแก๊งนะมันดูแบบหนากว่าในกระบะคันละ1.3 ล้านของเขาโดยรวมภายในเนี่ยผมว่ามันก็ดูสวยงามดีแหละแต่เราแค่ไปจำภาพเดิมของยาริสไงมันเลยทำให้ดูเหมือนไม่มีอะไรแตกต่างนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าอยู่ปลายโมเดลของเขาแล้วแหละระบบความปลอดภัยนะครับก็มีแอร์แบ็กมาให้ถึง7ใบ นะครับก็มีให้รอบคันเลย มีตั้งแต่ในรุ่นเริ่มต้นก็จะได้ Airbag 7 ใบแบบนี้แล้ว และยังมีระบบเบรก ABS EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน หรือว่า Lane Departure Alert นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยก่อนการชน และเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยนะครับตัวจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังนะฮะแต่เวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยตัวเส้นกะระยะของเขาเนี่ยจะไม่ได้เลี้ยวตามนะถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะเวลาเราถอยหลัง แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้คมชัดมากนะแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะก็โอเค ที่ด้านบนของกระจกนะครับนอกจากกล้องที่สำหรับจับเลนถนนแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีกล้องสำหรับบันทึกเหตุการณ์นะครับมีด้านหน้าด้านหลังเลย ซึ่งภาพเนี่ยผมลองเอาไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ภาพที่เห็นเนี่ยก็คมชัดอยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าใช้งานได้จริงสำหรับปุ่มที่อยู่ทางด้านขวานะครับก็มีปุ่มสำหรับเปิดปิดระบบ LDA หรือว่าสัญญาณเตือนเมื่อเราขับออกนอกเลนนะครับเปิดปิด traction control เปิดปิดระบบเตือนก่อนการชน แล้วก็เปิดปิดระบบ Auto Start Stop ประมาณนี้นะฮะส่วนการขับขี่จะเป็นยังไงนะฮะจะโคลงเคลงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราดูรีวิวรอบคันกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันบ้างครับ ช่วงล่างที่เขาปรับให้สูงขึ้นมากกว่าเดิม 30 มิลลิเมตรนะครับ จะขับแล้วมันโคลงเคลงหรือเปล่า เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรนะครับ 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที ในส่วนของแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 109 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาทีนะครับ หากเราดูที่ตัวเลขเขาเนี่ยก็คือแรงม้าแรงบิดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งเราก็พอจะเดาออกอยู่แล้วแหละว่าในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่ากับในรุ่นเครื่องยนต์ใหญ่ๆ หรือว่าถ้าเทียบกับในรุ่น Honda City หรือว่า Nissan Almera เนี่ยของเขาได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบกันหมดแล้วไงในเรื่องของแรงบิดแรงม้าของเขาเนี่ยก็จะได้เยอะกว่า อันนี้ก็ยังถือว่าก็โอเคแหละ ยังสามารถใช้งานได้ขับได้หากเราแบบขับแบบเร่งรีบหน่อย เวลาเรากด kick down เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยจะเข้ามาในห้องโดยสารได้ยินแบบชัดเจนเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู เนี่ยจะได้ยินเสียงของเครื่องยนต์นะฮะก็คือเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรไง ก็คือกำลังของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ และพอเวลาเรากด kick down เนี่ยก็เหมือนกับการไปเค้นกำลังเครื่องยนต์นะครับทำให้เราได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังโหยหวนบ้างนะครับ และถ้าเกิดเราขับลอยตัวเนี่ยเสียงเครื่องยนต์ก็จะเงียบหายไปแล้วนะก็ถือว่าเป็นรถที่เอาไว้ขับเรื่อยๆอ่ะโอเคอยู่ ขับต่างจังหวัดถามว่าไปไหวไหมผมก็ว่าไปไหวนะ แล้วก็ถ้าเราขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็ยังสามารถไปได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เราจะไปคาดหวังว่ารถที่เครื่องยนต์เท่านี้แรงม้าเท่านี้เนี่ยจะได้ความเร็วความแรงเท่ากับรถที่ CC เยอะกว่าเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ไงเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาก็โมเดลนี้เนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วนะฮะเขาก็ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์เดิมถึงแม้ว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะได้ถูกปรับจูนมาแล้ว ปรับปรุงมาแล้วในช่วงประมาณปีที่ผ่านมา แต่ ในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเจ้าอื่นๆเขาไปเครื่องยนต์เทอร์โบกันหมดแล้วไงแต่ว่าในรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ที่ยังไม่มีเทอร์โบอยู่นะครับซึ่งข้อดีของเครื่องยนต์แบบนี้เนี่ยก็คือเราก็ไว้ใจได้แหละเครื่องยนต์โตโยต้ามันอึดถึกทนนะครับเอาไปติดแก๊สผมว่ามันเป็นรถที่ทนแก๊สอยู่นะสำหรับโตโยต้าเนี่ยการทำความเร็วนะครับแล้วก็ไต่ระดับได้เรื่อยๆนะฮะตามแรงเท้าที่เรากดไปแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จี๊ดจ๊าดพอเราก็สามารถเล่นเกียร์ได้เขาก็มีเกียร์ตรงนี้นะก็ใส่เป็นโหมดเกียร์ S นะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยก็จะกวาดให้สูงมากกว่าเดิมเพื่อรอให้เรากระแทกออกนะครับและเมื่อเรากระแทกออกเนี่ยก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ ก็จะพุ่งมากกว่าเดิมนิดนึงและที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของการทรงตัวนะฮะเมื่อกี้ผมลองขับแบบเร็วๆแล้วก็เปลี่ยนเลนแบบเร็วๆแล้วเนี่ยก็คือตัวรถเนี่ยก็มีออกอาการบ้างนะเพราะว่าตัวรถถึงแม้ว่าเขาจะใส่ช่วงล่างมาให้30มิลลิเมตรเนี่ยสูงกว่าเดิมนะแต่เขาไม่ได้ปรับเซตอย่างอื่นให้ไงเปลี่ยนแค่โช้คเปลี่ยนแค่สปริงมาให้นะครับแต่พอไม่ได้ปรับเซตอย่างอื่นมาให้เนี่ยก็ทำให้เหมือนว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับเวลาเราต้องสาดโค้งแรงๆเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเราจะลองเปลี่ยนเลนเร็วๆ เนี่ยตัวรถแอบมีอาการเหวี่ยงมีอาการเหวี่ยงบ้างนะฮะข้างหน้าเป็นทางโค้งนะครับคือถ้าเราขับแบบปกติเนี่ยไม่ได้แบบใช้ความเร็วมากนะก็วิ่งเข้าโค้งประมาณ 80-90 เนี่ยมันก็สามารถทรงตัวได้ปกติเนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดเราสาดโค้งแรงๆเนี่ยอันนี้จะเริ่มออกอาการและเมื่อกี้ตอนที่ผมเปลี่ยนเลนได้ยินเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดไหมฮะอันนั้นคือสัญญาณเตือนนะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้าเขาจะจับเลนถนนครับพอเราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะเตือนเราเพื่อให้เรารู้ตัวว่าเอ้ยคุณออกนอกเลนแล้วนะคุณหลับในอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้หน่วงพวงมาลัยกลับให้นะจะแค่มีเสียงสัญญาณเตือนอย่างเดียวความตึงตังของช่วงล่างผมว่ามันก็ซับแรงได้ดีอยู่นะครับหากเราขับแบบความเร็วปกติเนี่ยช่วงล่างก็โอเคอยู่การเก็บเสียงนะครับในรุ่นนี้ใช้กระจกเป็นแบบ acoustic glass นะครับก็การเก็บเสียงเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีนะถ้าเทียบกับในรถ Eco Car ทั่วๆไปการเก็บเสียงผมโอเคเลยยกเว้นตอนที่เรากด kick down เราถึงจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์มาบ้างแต่ถ้าขับแบบปกติไม่เร่งรีบขับเรื่อยๆผมว่าเป็นรถที่ใช้งานปกติทั่วไปในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่เขาเคลมเอาไว้ใน Eco Sticker เนี่ยอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานของ Eco Car Phase 2แต่จากการใช้งานจริงนะครับหากขับแบบชีวิตประจำวันทั่วไปเลยนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าเราขับแบบเกร็งเท้าหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะที่ผมได้ทดสอบซึ่งถามว่าประหยัดน้ำมันไหมถ้าเทียบกับพวกรถเทอร์โบรุ่นอื่นๆผมว่าก็ไม่ได้หนีกันมากนะก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่แต่ว่าอาจจะต้องเกร็งเท้าหน่อยแต่ถ้าขับแบบตามใจฉันเลยเนี่ยก็อาจจะมีกินน้ำมันบ้างนะครับโดยรวมของการขับขี่นะครับผมก็ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมือนกับยาริสทั่วๆไปนะครับแต่ว่าได้มุมมองที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมข้อดีเนี่ยเวลาเราขับขี่ในทางที่ขรุขระลุยได้มากกว่ารถที่ช่วงล่างแบบเตี้ยๆประมาณนี้ดีกว่าอันนี้ก็คือข้อดีของเขานะแต่ความสูงประมาณ3เซนที่ได้มาเนี่ยถามว่ามันแตกต่างกันมากไหมถ้าเรื่องของการทรงตัวผมว่า มันมีส่วนแต่ในเรื่องของการขับขี่แบบปกติทั่วไปเนี่ยผมว่ามันก็ใกล้เคียงของเดิมโดยรวมในรุ่นนี้ผมก็ว่าก็โอเคแหละรูปร่างหน้าตาของเขาก็ดูสวยขึ้นนะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับ Toyota Yaris ในโฉม Minor Change ปรับปรุงโฉมในครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ทำออกมาได้สวยงามลงตัวนะครับโดยเฉพาะชุดแต่ง X-URBAN คันนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยได้ในเรื่องของความแตกต่างนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่นตัวถังสีขาวหรือสีแดงเนี่ยผมว่าดูสวยลงตัวมากกว่านะอันนี้คือในมุมมองของผมแต่ถ้าเป็นตัวถังสีเทาเนี่ยก็จะได้ออกแนวแบบเข้มขรึมนิดนึงในเรื่องของอัตราเร่งนะครับเขาก็ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่นะครับแรงม้าก็อยู่ที่92แรงม้า109แรงบิดถามว่าขับไปต่างจังหวัดไปไหวไหมผมว่าไปไหวแน่นอนแต่ก็คงไปแบบเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบนะครับขึ้นเขาลงเขาทำได้ไหมก็ทำได้นะครับก็ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยก็คือสมมุติว่าเราไปเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่รถเช่าก็จะมีรถพวกนี้เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถขับขึ้นเขาลงเขาได้นั่นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบขับขึ้นเขาลงเขาเป็นชีวิตประจำวันนะครับหากต้องการขับขึ้นเขาลงเขาบ่อยๆเนี่ยก็ต้องดูเป็น CC ที่เยอะมากกว่านั้นในเรื่องของราคานะครับในรุ่นนี้ตัวท็อปใส่ชุดแต่ง X-URBAN นี้นะฮะราคาประมาณ 730,000 นะครับถามว่าแพงไหมก็ราคาสูงพอสมควรครับแต่เราก็ได้ในเรื่องของความแตกต่างนะครับได้ตัวถังที่ยกสูงมากกว่าในรถทั่วๆไปนะครับส่วนในเรื่องของการทรงตัวนะครับที่หลายท่านกังวลในรุ่นนี้เนี่ยหากเราขับขี่แบบปกติไม่ได้ใช้ความเร็วผมว่ายังทรงตัวได้ดีอยู่ครับแต่ถ้าเกิดเราต้องเข้าโค้งแรงๆหรือเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดใช้งานโดยใช้ความเร็วธรรมดาทั่วไปเนี่ยผมว่าก็ปกติเหมือนรถยนต์ทั่วไปเนี่ยแหละครับระบบความปลอดภัยต่างๆที่เขามีให้เนี่ยสำหรับผมผมก็ว่ามันครอบคลุมการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กที่มีมาให้ถึง7ใบมีระบบเตือนก่อนการชนมีระบบเตือนเมื่อเราขับออกนอกเลนนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่รถในปัจจุบันเนี่ยควรจะมีอยู่แล้วข้อดีของเจ้าคันนี้คืออะไรเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบเนี่ยเราก็คุ้นเคยมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วถูกไหมเราก็ไว้ใจได้และยิ่งเป็นโตโยต้าด้วยเนี่ยในเรื่องของความถึกอึดทนผมว่าเป็นหนึ่งรุ่นครับที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยได้เป็นอย่างดีก็เขาก็ใช้งานกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะไหล่ก็หาง่ายเพื่อนร่วมทางก็เยอะก็โดยรวมสำหรับการทดสอบเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับแล้วถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็รับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ